เร็ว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  นี่ นี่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 มันเกิดอะไรขึ้นฮะ ในฝันมีทองมากมายว้าว โอ้ ฉันก็ต้องนอนต่ออีกหน่อยสิไม่ใช่ฉันไม่อยากตื่นนะแต่ทองพวกนี้มันช่างเย้ายวนจริงๆคิดดูนะ ทุกๆวันนอนกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียงใหญ่ขนาดนี้แล้วยังมีอัญมณีเงินทองมากมายอยู่กับเธอ ฟินเวอร์ฝันแน่ๆเลยนี่ต้องเป็นความฝันแน่ๆโอ้ทองทอง
คุณหนู คุณหนูตื่นแล้ว
เชิญคุณหนูเปลี่ยนชุด
เออ ในฝันยังจัดสาวใช้เยอะขนาดนี้อีกนี่ฉันเป็นใครเหรอนี่ฉันอยู่ที่ไหนฮะ
คุณหนูเป็นอะไรไปอิงชิวรีบไปถามหมอมา
ฮะ อ๋อ
เออเดี๋ยวก่อน อิงชิวเหรอนี่สาวใช้ในบทละครนี่ นี่
คุณหนู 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 คุณหนู
เรือนไหลอี
เรือนไหลอี มาข้าถามเจ้าหน่อยนะ
เจ้าค่ะ
ที่นี่คงไม่ใช่ จวนตระกูลซ่งซ่งอี้เต๋อเจ้ากรมทหารควบรองเจ้ากรมราชเลขาฝ่ายซ้ายกวงผิงจิ้นกงของต้าจิ้งหรอกใช่ไหม
ใช่แล้วคุณหนูจวนตระกูลซ่งซ่งอี้เต๋อเจ้ากรมทหารควบรองเจ้ากรมราชเลขาฝ่ายซ้ายกวงผิงจิ้นกงของต้าจิ้ง เฮ้ย
แล้ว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 ข้าล่ะข้าคงไม่ใช่เออลูกสาวจากภรรยาเอกที่แสนซวยเพราะแม่ตายซ่งอี้เมิ่งหรอกนะ
ถูกต้องลูกสาวจากภรรยาเอกที่แสนสวยเพราะแม่ตาย อุ๊ยอุ๊ย คุณหนูวันมงคลทำไมพูดถึงตัวเองแบบนี้ล่ะไม่เป็นมงคลเลย
อุตส่าห์ข้าไม่ติดมาสักครั้งกลับมาในบทละครเนี่ยนะแล้วยังเป็นยายแสนสวยซ่งอี้เมิ่งนั่นด้วยไม่ได้ต้องรีบหนี
คุณหนูเอ้ย
ปล่อยมือจะเหลือทางรอดให้ข้าเธอ
คุณหนูทำไม่ได้นะคุณหนู
แต่งงานสิหนู
เอ้ย
แต่งงานเหรอ
ฮะ
ปล่อยนะเฮ้ย
เฮ้ย
ข้าจะบอกพวกเจ้าให้นะข้าไม่แต่งหรอกใครอยากถูกหนานเหิงแทงตายคนนั้นก็แต่งกับเขาเองเหรอ
อ๋อคุณหนู คุณหนู
โอ้ยโถ่เอ้ยพวกเจ้าเป็นอะไรกันฮะ
ขบวนรับเจ้าสาวของแม่ทัพฉูใกล้จะถึงแล้วเพราะท่านยังชักช้าอีกจะไม่ทัน
เฮ้ย
เมื่อครู่นี้จะว่าอะไรนะ
หากท่านยังชักช้าอีกจะไม่ทันแล้วนะ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ประโยคก่อนหน้านี้
ขบวนรับเจ้าสาวของแม่ทัพฉูฉูกุยหงใกล้จะถึงแล้ว
คนที่ข้าจะแต่งด้วยคือฉูกุยหงเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ไม่ใช่หนานเหิงเหรอ
แน่นอนสิ
แน่นอนสิ
เฮ้ยข้าอุ๊ย
ฮะอุ้ย
ข้าลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง ครั้งแรกในบทละครซ่งอี้เมิ่งจะแต่งงานกับฉูกุยหงเพราะหลงผิดถึงได้หนีการแต่งงานไปแต่งงานกับหนานเหิงนั่นงั้นครั้งนี้ก็จะไม่หนีชีวิตที่ดีงามนี่ก็เป็นของเราแล้วเนี่ยสิ เปลี่ยนชุด
ยินดี
ขอแสดงความยินดีด้วย
ทุกคนเกรงใจเกินไปแล้วยังนำของขวัญมาด้วยมากมายขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะยินดีเช่นกันนะคะ
ยินดีด้วยยินดีด้วย ยินดีด้วย นี่มันเวลาไหนแล้วยังจะเล่นอยู่อีก
เป็นเรื่องน่ายินดี
เจ้ายืนให้ดี
อ๋อ อ๋อ
เมืองเอ๋อ เจ้าเสียแม่ไปตั้งแต่เด็กเดิมทีพ่ออยากให้เจ้าอยู่ในเรือนอีกหลายปี คิดไม่ถึงว่าฉูกุยหงได้ขอราชโองการแต่งงานก็ช่างเถอะแม้เขาจะทำศึกอยู่ข้างนอกมานานแต่นิสัยบริสุทธิ์ ปฏิบัติต่อเจ้าอย่างจริงใจต่อไปใช้ชีวิตให้ดีนะ